8 อาการป่วยของลูกที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้าม เวลาที่ลูกของเราไม่สบายเนี่ยนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านจะมีความวิตก ความกังวลว่าลูกของเราเนี่ยมีอาการแบบนี้เพราะอะไรเป็นอะไร จะเป็นอะไรมากไหมลูกจะเจ็บจะปวดมากไหมนะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยลูกไม่สามารถบอกได้เนี่ยนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกข์ใจร้อนใจมาก 8 อาการของลูกดังต่อไปนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องไม่มองข้ามค่ะ มีไข้สูง อาการไข้ไม่ลด หรือมีไข้นานเกินกว่า 5 วัน ปัสสาวะน้อยลง มีไข้และปวดหัว ปวดหัวและอาเจียน ปวดท้องเฉียบพลัน มีไฝผิดปกติ ใบหน้าบวม
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
8 อาการป่วยของลูกที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด 1. มีไข้สูง คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าลูกของเราเขามีอาการไข้สูงเนี่ยนะคะ วัดได้เนี่ยเกิน 38 องศาเซลเซียสเนี่ยถือว่าสูงมากผิดปกติค่ะ โดยเฉพาะเด็กทารกที่อายุน้อยกว่า 3 เดือนนะคะ เพราะว่าอาการไข้สูงของลูกเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากการที่ลูกของเรามีไข้จากไวรัส หรือมีไข้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย อย่างเช่น ติดเชื้อจากทางเดินปัสสาวะได้นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องพาลูกไปหาหมอเพื่อดูอาการโดยด่วนค่ะ 2. อาการไข้ไม่ลด หรือมีไข้นานเกินกว่า 5 วัน ถ้าลูกของเราเขามีไข้แล้วเราให้ยาลดไข้ไปแล้วนะคะ หรือว่าทำการระบายความร้อนออกจากร่างกายของลูกเนี่ย แต่ว่าผ่านไปแล้ว 4-6 ชั่วโมง ลูกของเรายังมีไข้ไม่ลดอยู่เนี่ยนะคะ ต้องรีบพาไปหาคุณหมอค่ะ เพราะว่าลูกของเราเนี่ยเขาอาจจะเกิดจากการติดเชื้อขั้นรุนแรงได้ค่ะ หรือว่าถ้าลูกของเราเนี่ยนะคะเขามีอาการไข้ต่ำๆแต่เป็นอยู่หลายวันแล้วก็ยังไม่หายเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาลูกไปหาหมอนะคะ เพื่อให้คุณหมอเช็คอาการเช่นกันค่ะ เพราะว่าอาการเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ลูกของเราเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาจจะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะเกิดเป็นโรคปอดบวม ปอดอักเสบได้ค่ะ 3. ปัสสาวะน้อยลง คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าลูกของเราเนี่ยเขาปัสสาวะหรือว่าฉี่ได้น้อยลงนะคะ ลองดูว่าลูกของเราเนี่ยเขาดื่มน้ำเป็นยังไง เขาดื่มน้ำปกติไหม หรือว่าเขาดื่มน้ำน้อยลง และก็ลองสังเกตอาการเพิ่มขึ้นมานะคะว่าลูกเนี่ยเริ่มมีอาการปากแห้ง เริ่มรู้สึกว่าลูกของเราผิวแห้งนะคะ หรือว่าในเด็กบางคนนะคะ จะมีอาการท้องเสีย มีอาการอาเจียนเพิ่มขึ้นมา รวมทั้งกระหม่อมของลูกค่ะ มันจะบุ๋มลงไป ลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าลูกของเราเนี่ยเกิดอาการภาวะขาดน้ำค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ปล่อยไว้เนี่ยลูกของเราจะเกิดอาการช็อกได้ค่ะ 4. มีไข้และปวดหัว คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าลูกของเราเขามีอาการเป็นไข้นะคะ แล้วก็ถ้าตามเนื้อตามตัวของเขาเนี่ยค่ะ มีรอยจุดแดงๆ ผื่นแดงๆขึ้น คล้ายๆกับรอยช้ำเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่านิ่งนอนใจค่ะ พาลูกไปหาหมอ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาสื่อสารกับเราได้แล้วเนี่ยเขาอาจจะบอกกับเราว่าเขาเนี่ยปวดหัว ปวดคอ ถ้าเราจับลูกเราเนี่ยนะคะ แล้วลูกเราคอตึงๆ แข็งๆเนี่ยค่ะ พาลูกไปหาหมอเลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณอาการโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ค่ะ 5. ปวดหัวและอาเจียนสำหรับอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกของเรายังสื่อสารไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะวิเคราะห์ว่าลูกของเราเป็นอะไร แต่ถ้าลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารหรือพูดได้เนี่ยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์โรคได้ง่ายขึ้น สังเกตค่ะว่าถ้าลูกของเรานะคะเขา มีอาการปวดหัว อาจจะเป็นปวดหัวตอนเช้า แล้วก็บางทีกลางคืนตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวบ่นว่าปวดหัวแบบนี้นะคะ และมีอาการออกร่วมด้วยเนี่ยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของโรคไมเกรนค่ะ ถ้าใครเนี่ยเป็นโรคไมเกรนนะคะ จะเข้าใจว่ามันทรมานมาก ถ้าลูกของเรามีอาการลักษณะแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ถามลูกเยอะๆนะคะ ให้เขาเนี่ยพยายามสื่อสารกับเราให้มากที่สุดค่ะ หรือไม่ก็พาลูกไปหาคุณหมอโดยด่วนค่ะ
ว่าไงนะคะ
แม่หนูอยากกลับบ้านนะ
หนูอยากกลับบ้านไปทำอะไรคะลูก
ไปกอดคุณยาย
ไปกอดคุณยายเหรอ อืมจริงเปล่าคุณยายก็ไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
จริง หนูคิดถึงคุณยาย
หืม คิดถึงคุณยายเหรอ ถ้าหนูเจอคุณยายหนูจะบอกคุณยายว่าไงคะ
หนูจะ วิ่งไปกอดคุณยายเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนจะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะ และคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่เพิ่งเปิดมาเจอ ขอกำลังใจให้กับ Kids Family นะคะ โดยการกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านเลยนะคะ ไปร่วมพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกกันเยอะๆค่ะ ที่ชุมชนของ Kids Family นะคะ หรือจะไปอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะเอาละค่ะ เราไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ 6. ปวดท้องเฉียบพลันสำหรับอาการปวดท้องเฉียบพลันนี่นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตลูกนะคะ มีอยู่2เรื่องค่ะ อาจจะเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบกับโรคลำไส้กลืนกินนะคะ มาดูกันว่าโรคไส้ติ่งอักเสบมันมีอาการยังไงค่ะ สำหรับโรคไส้ติ่งอักเสบเนี่ยนะคะ ลูกของเราจะมีอาการปวดท้องบริเวณด้านขวา และอาการมันก็จะคล้ายๆกับโรคไวรัสลงกระเพาะ ก็คือโรคเราจะปวดท้อง มีไข้อาเจียนค่ะแต่ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ พาลูกของเราไปหาคุณหมอโดยด่วนนะคะ เพราะว่าอาการอันนี้ค่ะ มันก็เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าลูกของเรานั้นเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบได้ค่ะ สำหรับโรคลำไส้กลืนกินเนี่ยนะคะบางบ้านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะคะซึ่งโรคนี้ก็เป็นโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับเด็กเหมือนกันค่ะลูกของเราจะมีอาการปวดท้องเกร็งเป็นพักๆนะคะปวดกระสับกระส่ายเขาจะร้องไห้งอแงเวลาถ่ายก็จะมีเลือดปนออกมาด้วยและในระหว่างที่ลูกของเราปวดท้องแบบนี้อยู่นะคะเขาก็จะมีไข้และมีอาการซึมอันนี้คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าลูกของเรานั้นเป็นโรคลำไส้กลืนกินได้ค่ะ 7. มีไฝผิดปกติ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับอาการอันนี้นะคะอาจจะไม่ได้เจอบ่อยแต่ว่าเราก็ไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะถ้าสมมติว่าอยู่ๆลูกของเราเนี่ยดันมีไฝขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยลองสังเกตดูว่าไอ้เจ้าไฝเม็ดนี้ของลูกอะค่ะมันโตขึ้นหรือเปล่า มันไม่มีขอบไหมนะคะแล้วก็รูปร่างมันผิดปกติหรือเปล่า รวมทั้งนะคะสีของมันต่างจากสีเนื้อของลูกเราหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีอาการที่บอกแบบนี้นะคะให้พาลูกไปหาคุณหมอค่ะเพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันแสดงว่าลูกเราอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ 8. ใบหน้าบวมคุณพ่อคุณแม่คะถ้าลูกของเราเนี่ยเขามีอาการแบบว่าใบหน้าบวมลองดูนะคะว่าเขามีลิ้นบวมตาบวม ปากบวมด้วยไหมแล้วบางทีเนี่ยลูกของเราก็มีอาการอาเจียนการคันร่วมด้วยอันนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณบอกว่าลูกของเราเนี่ยเกิดอาการแพ้ขั้นรุนแรงค่ะและยิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะอาการแพ้ของเด็กนะคะมีมากขึ้นมีโอกาสเสี่ยงในการแพ้ต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้นค่ะคุณพ่อคุณแม่จะต้องพาลูกของเราไปพบหมอโดยด่วนค่ะ
เก่งมาก โหเก่งมากเลย โอ้ ไม่เป็นไร ไหนขออีกทีสุดท้าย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  โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ให้พี่จ๋านวดให้พี่จ๋านวดให้ โอ้เก่งมากเลย
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้ค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะอยากให้ช่วยให้กำลังใจ Kids Family โดยการกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะสำหรับช่องเรานะคะได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวิธีการเลี้ยงลูกเรื่องยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุดเรื่องการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกรักเรื่องการเสริมสร้างจินตนาการให้กับลูกรักนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้เรื่องอะไรนะคะติดตามช่อง Kids Family ได้เลยค่ะรวมทั้งอยากชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะเข้าไปพูดคุยไปแบ่งปันเรื่องราวการเลี้ยงลูก กันเยอะๆค่ะที่ชุมชนของ Kids Family นะคะและอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ